เอาล้างล้างล้าง
ไป ทุกคนครับวันนี้ผมจะเล่นเพลงนู่น ทุกคนครับผมจะเล่นเพลงอะไรทุกคน ผมจะเล่นเพลงอะไรนะก็ผมพระเอกผม
เอาเต้นเร็วๆเต้นเร็ว
ผมจะเต้นเพลงวงจุงมาเดี๋ยวบูครับไปดูกันเลย ครับ บู ค่ะดูซึ่งมาจะเจมากันนุน ลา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 กะลาลา มามามา มากระบอมเตะ นุ่นค่ะ นุ่นค่ะมามามา
แล้วกุญแจรถใหญ่ไม่ใช่เหรอเนี่ยมาอยู่ไอ้นี่
นุ่นมากับ นุ่นค่ะ
บ้านนี่เขามั่วซั่ว
นุ่นมากับโบมากับเจน ลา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  ลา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 
ๆเอาลุกขึ้นเร็วๆ
ทุกคนครับตอนนี้